สวัสดีครับจากร้านแม็กอัพนะครับวันนี้จะมา QC ลำโพงลูกค้าหมายเลขบิล 26638 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Stanmore นะครับอาการที่ลูกค้าส่งเข้ามาก็คือสวิตช์ power เสียนะครับทางร้านได้ทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับจะลอง test การใช้งานเบื้องต้นให้ดูนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับตัวลำโพงกำลังเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้อยู่นะครับ แถบ volume นะครับ สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกตินะครับ เสียงแหลมนะครับ สามารถปรับได้ตามปกตินะครับ มาที่เสียงเบสนะครับ สามารถปรับได้ตามปกตินะครับตอนนี้ตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้ตามปกติครบทุกอย่างแล้วทางร้านขออนุญาตจัดส่งกลับคืนลูกค้านะครับแม็กอัพสวัสดีครับ